สวัสดีครับ สวัสดีพี่ท่านนะครับช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับรอบเช้านะครับมาพบกับพี่สมาชิกอีกแล้วพี่นะ ช่วงเช้าในชุดนี้นะครับเราได้มานะครับ พอสมควรครับพี่นะครับในหน้าพระที่หลากหลายนะครับ จี๊ดจ๊าดแน่นอนนะครับลองเข้ามารับชมดูก่อนพี่นะครับแล้ว standby เลยแบบว่า300ไปเลยพี่นะครับนะ300แบบรัวๆนะครับพี่ใดสนใจรายการไหนพี่นะครับสายด่วนสายตรงเข้ามาหาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอมาเดี๋ยวผมเริ่มให้เลยแล้วกันพี่นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับรายการแรก รายการแรกของเรานะครับเดี๋ยวขออนุญาตพี่นะแป๊บนึงนะพี่นะจัดก่อนนะจัดที่ก่อน รายการแรกนะครับองค์แรกเอาเป็นพระกิ่งครับพี่นะครับองค์นี้น่าจะเป็นพระกิ่งพิมพ์แต่งเดิมแต่งสวยแต่งธรรมชาติพี่ และดำเดิมเห็นไหมดำเขาจะแห้ง น้ำแห้งแบบเป็นธรรมชาติ300 บาทนะครับนี่พี่นะครับเป็นคล้ายๆเขาพระกิ่งน้ำท่วมอ่ะ2485วัดสุทัศน์ประมาณนี้นะ เอา300 บาทนะครับ300แล้วก็เนื้อว่านครับพี่นะผมไม่ได้เนื้อว่านมาพี่ดูเนื้อเนี่ย เนื้อว่านนี่ในราคาแบบราคาแบบว่ามิตรภาพนะ300พี่คิดดูดิเนี่ย ไม่มีแล้วนะพี่นะเนื้อว่านราคานี้นะครับอาจจะเป็นประมาณปี05นะการกดพิมพ์อะไรพิมพ์ได้สวยมากนะครับร่องรอยการกดพิมพ์เขาคือดูแบบเป็นธรรมชาติพี่ดูเห็นไหมมันจะไม่ผิดพิมพ์นะครับไม่ผิดพิมพ์แน่นอนนะครับร่องรอยการกดความแห้งน้ำว่าน300พี่นะครับราคานี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับพี่จ๋าราคานี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับปิดตาเนื้อสำริดยันยุ่ง นะครับเนื้อสำริดจะพี่จ๋านะครับยันยุ่งครับพี่รอยคาบเบ้านะครับร่องรอยการหล่อ เห็นไหมรอยคาบเบ้าร่องรอยการหล่อนะครับ ธรรมชาติ ธรรมชาติเลยพี่เอา300นี่สำริดนะครับสำริดก็300นะครับองค์นี้พี่องค์นี้จะเป็นเขาเรียกว่าพระสามนะครับนะพระสามลำพูนโอ้โหอยู่ในกรอบเก่านะ พี่นะครับอยู่ในกรอบเก่านะ พระสามลำพูน คือยังไงครับพี่เขาโดดเด่นแล้วเขาเป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะครับพระสามลำพูนเอา300พี่พระสามเอา300พระสามยังราคาเบาพี่ดูแล้วกันนะครับพ่อแดงวัดเขามันนี่ต่อเลยพี่นะครับพระป่า เนี่ยดูผิวก็น่าจะรู้พี่นะครับผิวออกแดงเลยนะครับหลวงพ่อแดง นี่ครับพี่นะครับหลวงพ่อแดงวัดเขาไม่ได้ยินนะพี่นะนะครับคือในราคา300อ่ะนะครับมันไม่มีพี่นะครับไม่มีแน่นอนนะครับราคาซื้อยังไม่ได้เลยนะครับราคา300เนี่ย ดูง่ายด้วยพี่เนี่ย นะครับพระป่า เอา300 บาทนะครับ รูปหล่อ นะองค์นี้ผมต้องตอบว่านะครับนะเป็นรูปหล่อของหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงนะครับอุดครั่งนะครับหล่อโบราณผิวน่าจะมองออกนะครับว่าเป็นผิวพรรณพระที่หล่อโบราณจริงๆนะครับและร่องรอยการอุดด้านล่างเนี่ยนี่คือครั่งนะเจ้าของเดิมเขาไปหยอดกาวไว้พี่ดูรอยกาวเลยคือเขากันมันหลุดพี่เวลาเขาแขวนเขาใช้นะครับนะเนื่องด้วยจากพระเขาขยับตัวตลอดนะครับอาจจะมีความเก่าก่อนหรือหลุดร่อนออกไปนะครับก็จะทำให้เขาเรียกอะไรพุทธคุณเขาลดหย่อนหรือเปล่านะครับอันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเขานะครับก็คือว่าเขาหยอดกาวไว้พี่ดูรอยกาวเลย 300 บาท นะครับ300 บาทแล้วก็เนื้อดินครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็นนางพี่นะนางเนื้อดิน สวย เห็นไหมนางเนื้อดินไม่ใช่นางธรรมดาพี่สวยเลยสวยและธรรมชาติ300 บาทนะครับนางนะนางแล้วก็พระเปิม พระเปิมนี่ไม่ต้องพูดถึงพี่เนื้อนี่สุดจัดอยู่แล้ว เห็นไหม พระเปิม โอ้โหเป็นเม็ดเป็นละอองเลยไหม เป็นเม็ดเป็นละอองเลยพี่พระเปิมนะ เนื้อสวยเนื้อเดิมเนื้อธรรมชาติ พระเปิมเอา300 บาทนะครับแกร่งจริงแห้งจริงเก่าจริงครับพี่ คูสลอดนี่พ่อปานกรุคูสลอดนี่ดูง่าย เห็นไหมอันนี้ดูง่ายพ่อปานกุคูสลอด นะครับเขาได้สวยได้แห้งดี นะครับได้สวยได้แห้งดี300 บาทนะครับคูสลอด300แล้วก็เหรียญอันนี้น่าจะเป็นเหรียญของหลวงพ่อเขียนครับพี่นะครับเหรียญกงจักรนะหลวงพ่อเขียนนะครับด้านหลังครับพี่เป็นตัวยันนะครับเป็นอักขระเลขยันเหือยังขึ้นอยู่เลยพี่นะครับหลวงพ่อเขียนนะ300 บาท นะครับไม่ใช่ 3,000 นะ300นะครับเช้าเช้า เช้าเช้า300 บาทนะครับพ่อเขียน แล้วผมไม่ได้พ่อพรมมาเหรียญนี้คมกิ๊บเลยพี่ นะครับเหรียญหลวงพ่อพรมนะผมพยายามจะแกะพี่ๆได้รับชมแบบใกล้ๆอ่ะเนี่ยใกล้ชิดเลยเนี่ยเดี๋ยวดูเหรียญเท่านี้ เนี่ยคมนะครับคมและได้เดิมด้วยพี่นะครับผิวพรรณยิ่งๆผิวพรรณธรรมชาติอ่ะ หลวงพ่อพรม 300 บาท นะครับ แล้วก็ เหรียญนี้พี่นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญของ เหรียญอาจารย์นำ ดูเนื้อดิ เหรียญอาจารย์นำ วัดดอนศาลาพัทลุง อาจารย์นำครับพี่บล็อกแบบดูดิ ธรรมชาตินะพระเจ้าดูเดิมๆเลยดูตัวตัด อาจารย์นำนี่ใครไวใครได้นะพี่พระชัดเจนนะ นะครับพี่จ๋าพระชัดเจนนะอาจารย์นำนะใครไวใครได้ เนี่ย เอา300อาจารย์นำนะอาจารย์นำวัดดอนศาลานะพี่นะปี19 300 บาทนะครับ300 บาทแล้วก็องค์นี้ เป็น เตารีดในพี่นะเตารีดหลังเรียบนะ นะครับพี่เตารีดหลังเรียบ หลังเรียบหลวงปู่ทวดครับพี่ เห็นไหมหลังเรียบ นะครับหลังเรียบหลวงปู่ทวด นะครับองค์นี้คือเหมือนแบบเขาปั๊มมาแล้วมันไม่สวยมาเขาตะไบทิ้งเลยพี่เห็นไหมเนี่ยรอยตะไบแล้วตะไบเดิมด้วยดิ300 บาท นะครับปู่ทวดจริงๆบล็อกนี้เป็นบล็อกหลังหนังสือนะครับแต่อันนี้เป็นหลังเรียบเพราะพี่ตะไบออกนะครับเนี่ยปกติจะเป็นบล็อกนี้ นี่เห็นไหมหน้าตาเหมือนกันเลยพี่นี่เตารีดหลังสือเล็กเนาะตัวทอเนี่ยจะเป็นหลังสือแบบนี้พี่ยงเมื่อกี้เขาตะไบออกนะน่าจะตะไบออก แต่ที่พี่ได้สวยเลยล่ะนะครับได้สวยได้เดิมได้ธรรมชาติ300เหมือนกันพี่นะครับแบ่งปันให้เช้าเช้า นะครับเช้าเช้าแล้วก็ขุดสระ โอ้ขุดสระไม่ต้องพูดถึงพี่นะครับเนื้อชัดเจนมาก เห็นไหม เนื้อชัดเจนมากครับพี่ขุดสระนะใสเก่าแกร่ง นี่ครับ นะครับขุดสระเอา300นะครับขุดสระพี่นะครับหลวงปู่เผือกเนื้อนี่เนื้อไม่ต้องพูดถึงเลยพี่เห็นไหมร้อยเหนอในการกดพิมพ์ชัดเจนมาก300 บาทนะครับ300 บาทแล้วก็หลวงพ่อจง พ่อจงหน้าต่างนอก นะครับหลวงพ่อจงหน้าต่างนอก หน้าต่างนอกเอา หลวงพ่อจงนะ พ่อจงเอาไป300 บาทนะครับหลวงพ่อจง300พ่อจง300องค์นี้พี่ นะครับสำหรับองค์นี้เป็นเจ้าสัวนะครับเจ้าสัวหลวงปู่บุญครับพี่ นะครับองค์นี้พี่นะครับเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว เห็นไหมเจ้าสัวนะ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว เจ้าสัว300นะครับเจ้าสัว เจ้าสัวแล้วก็องค์นี้ จริงๆเลยผมไม่มีความรู้ความเชี่ยวชาญนะจะเป็นหลวงพ่อจงหลวงพ่อ อะไรนี่ต้องช่วยพิจารณานะครับเพราะว่าได้เดิมแน่เอา300พี่ เนี่ยรูปหล่อโบราณเนี่ยพี่300 บาท เนี่ยนี่ผมรูดแบบรัวๆเลยนะ300อ่ะนะครับ300นี่แบบยาวๆไปเลยพี่นะครับองค์ต่อไป วัดพับนะครับดูค่าไปแล้วกันพี่นะครับค่ามวลสารได้ในเนื้อพระ ค่าและมวลสารได้ในเนื้อพระ ด้านหลังเนี่ย เห็นไหมหลังแบบหนึกมากเนี่ยครับหลังแบบหนึกมาก300 บาท นะครับ300 บาทแล้วก็องค์นี้นะองค์นี้จะเป็น พระพรหมนะพี่นะเป็นพรหมสี่หน้า นะครับเป็นพรหมสี่หน้านะครับหลวงพ่อหลวงปู่ดูนะครับหลวงปู่ดูสัญลักษณ์ชัดเจนพี่ นะครับตอกหมึกปั๊มหมึกชัดเจนครับพี่ พรหมสี่หน้า พรหมสี่หน้าเอา300 บาทนะครับหลวงปู่ดูวัดสแกนะครับแล้วก็อุปคุต อันนี้ถือบัวครับพี่อยู่ในเลี่ยมนะพี่นะเนื้อออกพรายเงินเลยนะครับพี่จ๋าเนื้อออกพรายเงินเลยพี่อุปคุตนะ เอาไป300นี่ผมรัว300ให้แบบเกือบจบรายการแล้วนะครับ300 บาท นะครับอุปคุต300นะครับเตารีดครับพี่นะครับเนื้อแดงนะครับเนื้อแดงนิยมดูเนื้อเนี่ย มา เตารีดเนื้อแดงนิยม เนื้อแดงนิยมเอา เท่าไหร่อะเอาอีก300นะครับเนื้อแดงนิยมนะเตารีดเอนะครับเนื้อแดง แล้วก็ซุ้มร่มโพนะครับนะเพชรบูรณ์เนี่ยพี่ เนื้อชินเนี่ยพี่ นะครับเนื้อชินเพชรบูรณ์นะจ๊ะพี่จ๋านะครับสวยเดิมธรรมชาติ นะครับเนื้อชินเพชรบูรณ์สวยเดิมธรรมชาติ เจอแบบนี้ไม่จัดได้ไงล่ะพี่ใช่ไหมเจอแบบนี้ไม่จัดได้ไงล่ะพี่นะครับจัดไปในราคาเบาๆนะครับองค์นี้เอา300 บาทนะครับแล้วก็หลวงพ่ออันนี้เป็นหลวงปู่ทิมนะครับหลวงปู่ทิมผิวพรรณเดิมอ่ะพี่นะครับหลวงปู่ทิมนะ ผิวพรรณเดิม อันนี้น่าจะประมาณแบบเขาจะรุ่นแม่น้ำคูนะครับนะแม่น้ำคูเอา300ปู่ทิม นะครับปู่ทิม300 บาทนะครับแล้วก็ องค์นี้นะครับจะเป็นชีราชในพี่นะชีราชปี2500นะครับชินราชปี2500ครับพี่โอ้โหโค้ดอย่างชัดเจนอ่ะนะครับพี่จ๋าโค้ดอย่างชัดเจนนะพี่นะครับเนื้อผิวพรรณธรรมชาติเม็ดผดเม็ดเดือดทุกๆอย่างครบถ้วน500 บาทนะครับชีราชนะชีราช500องค์นี้ครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็นหลวงปู่เผือกนะครับผิวพรรณเดิมๆพี่ นะครับหลวงปู่เผือกนะผิวพรรณเดิมจริง นะครับแล้วก็ด้านหลัง พระราชทานเพลิงศพปี02ครับพี่ โอ้โหเนี่ยเหรียญอย่างธรรมชาติเนี่ยเหรียญอย่างเงี้ยพี่น่าเก็บนะครับน่าไว้ใช้พุทธคุณ เอา500 บาทนะครับ500 บาทแล้วก็องค์นี้ครับพี่นะครับเหรียญนี้จะเป็นของครูบาเจ้าอินถา เหรียญแท้นะพี่แนวครูบาเจ้าอินถาเชียงใหม่ เอา300 บาทนะครับอุปคุต อันนี้จะเป็นอุปคุตถือบัวครับพี่เนื้อสำริดเงินนะครับอุปคุตถือบัวเนื้อสำริดเงิน เนื้อเดิมดูง่ายนะครับเนื้อเดิมดูง่ายสบายตาพี่สำริดเงินนะ เอา500สำริดเงินแล้วก็องค์นี้พี่นะเป็นพระปิตาพิมพ์แข้งหมอน ปิตาแข้งหมอนเนี่ยพี่ นะครับไม่รู้ว่าหลวงปู่จีนหรือหลวงปู่ไข่นะเดี๋ยวผมดูให้ นะครับเดี๋ยวผมดูให้เอาแบบชัดๆเนี่ยแกะออกมาให้ดูเลย เนี่ยแกะออกมาให้ดูเลยพี่นะครับผมว่าน่าจะเป็นของหลวงปู่จีนนะแข้งหมอน นะครับลงรักปิดทองพี่นะครับเนื้อผงคุกรักจุ่มรักปิดทอง เอา300 บาทนะครับ ใส่ไป300เบาๆนะครับ300เบาๆครับพี่นะครับแล้วก็องค์ต่อไปนะครับองค์นี้เป็นของหลวงปู่เอี่ยม นะครับหลวงปู่เอี่ยมครับพี่นะครับ100 ปี นะครับ100 ปีหลวงปู่เอี่ยม สวยเดิมดูง่าย เอา500 บาทนะครับ100 ปีปู่เอี่ยมนะ กริ่งนี่พี่นะเป็นกิ่งพิมพ์ใหญ่ฐานสูงนี่ครับเป็นพระกิ่งวัดสุทัศน์พี่หรือวัดบวรนะ เนี่ยบัวเป็นเม็ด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 เลยพี่ด้านล่างมีรอยจานด้วยนะนี่ครับพี่ ด้านล่างมีร่องรอยการจานมือด้วยพี่นะครับนะอักขระล้อมรอบ อุดกิ่ง จานเก่าแน่นอนนะครับนะจานเก่าแน่นอนครับพี่ เอา500นะครับนะเป็นพระกิ่งฐานสูงนะครับขอ500 บาทนะครับหลวงพ่อโตวัดเนิน นะครับหลวงพ่อโตวัดเนินครับพี่เนื้อสวยมากอันนี้พาดูง่ายพ่อโตวัดเนินเอา500เนี่ยดูเนื้อได้เลยพี่นะครับหลวงพ่อโตวัดเนิน ปิดตาห้าเสือชลบุรี เอา500 บาทนี่ครับแล้วก็เสืออีกหนึ่งองค์นี่ครับนะเป็นของหลวงพ่อวงวัดปริวาสนะครับเสือนะพี่นะนะครับเสือหลวงพ่อวงวัดปริวาส โอ้โหเสือเดิม เห็นไหมเสือเดิมๆเลยพี่ได้เดิมเลยนะครับหลวงพ่อวัดปริวาส นับเสือโลหะเบอร์ต้นๆนะครับของประเทศเอาไป300 บาท นะครับหลวงพ่อวัดปริวาสกิ่งใหญ่ นะครับองค์นี้จะเป็นพระกิ่งใหญ่ครับพี่ แนวนะเป็นพระกิ่งใหญ่หล่อโบราณ248กว่าพี่แนวได้ประมาณ85ป่ะ พระกิ่งใหญ่ นะครับ นี่ดูง่ายนะครับดูง่ายแล้วได้เดิมฟังเถอะ นะครับดูง่ายแล้วได้เดิมเอา300นะครับ นี่องค์นี้พี่ องค์นี้จะเป็นพระปิตานะครับนะเป็นพระปิตาครับพี่นี่ดูนี่ น่าจะจานมือนะด้านหลังอะน่าจะเป็นของหลวงพ่อทองวัดราชโยธาครับพี่เนี่ยพระปิตานะครับหลวงพ่อทองวัดราชโยธา300 บาท นะครับหลวงพ่อพรหมครับพี่ นะครับพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับเป็นเตารีดนะครับเตารีดหลวงพ่อพรหมโอ้โหความคมไม่ต้องพูดถึงพี่คมชัดลึก นะครับนี่ดูด้านหลังเนี่ย หลวงพ่อพรหมน่าใช้มากนะครับองค์นี้นะแนะนำเลย นะครับน่าใช้มากครับพี่นะไม่ว่าจะเป็นเส้นสายปลายยันนะครับนะขอบด้านข้างนะครับนะความตึงของโลหะร่องรอยการปั๊มการกระแทก เอา500 บาทนะครับหลวงพ่อพรหม แล้วก็องค์นี้เป็น สร้างเขื่อน ใช่ไหมเนี่ยปู่เอี่ยมเนื้อสำริดครับพี่ดูการอุดครั่ง นะดูการอุดครั่งดินะปู่เอี่ยมวัดหนังนะเป็นพระชัยเอา500 บาทเนี่ยสำริดเงินดูง่าย แล้วก็องค์นี้พี่ นี่พี่ดูเนื้อองค์นี้เนี่ย เห็นไหมพี่ดูเนื้อองค์นี้ดิสุดยอด นะครับอันนี้เป็นเสือนะ เสือเก่าเสือแห้ง เนี่ยพี่ดูเสือดิ โอ้โหใครไวใครได้นะราคาโปรโมชั่นขอราคาเดียวนะ เสือขอ500 บาท เนี่ย โอ้โหเก่ามาก เอา500 บาทนะครับเสืออยู่ในกรอบเดิมพี่ แล้วก็พระปิตานะครับองค์นี้จะเป็นพระปิตาเนื้อ ค่อนข้างที่จะเป็นเนื้อตะกั่วครับพี่นะครับตะกั่วเก่าหลังยันดอกจันครับพี่นะครับปิตานคร นะครับเป็นเนื้อตะกั่วครับพี่นะครับปิตานคร เนื้อตะกั่วดูง่ายพี่นะครับเนื้อแบบนี้แล้วดูดอกจันเนี่ยชัดเจนไม่ได้ยัดวัดเอา500 บาทนะครับ500 บาทแล้วก็องค์นี้นะครับองค์นี้จะเป็นกีบบัวนะครับนะกีบบัวหลวงปู่จีน เนื้อผงคุกรักดูง่ายๆเลยพี่ด้านหลังย่นเป็นหนังช้างนะครับหลังย่นเลย อันนี้เป็นของหลวงปู่จีนครับพี่เอา500 บาทนะครับไปได้สมเด็จมา1ชุดครับพี่นะครับนะพี่ๆจ๋าได้สมเด็จมา1ชุดเดี๋ยวผมจะเล่นให้ทีละองค์ นะครับพี่ๆจ๋าเดี๋ยวผมจะเล่นให้ทีละองค์นะครับเริ่มต้นด้วยองค์แรกนะครับหมายเลข1ครับพี่โรงรักน้ำเกี้ยงเนี่ย พิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับเนื้อหนึกมากเนี่ย พิมพ์ใหญ่พระประธานนะผมเอาองค์ละ400ใครไวใครได้ครับพี่นะครับใครไวใครได้นะดูดิ โรงรักน้ำเกี้ยงไว้นะเห็นไหมดูเนื้อแตกรายงานเลยแตกเป็นชั้นชั้นชั้นนี่คือวัดระฆังนะครับ หลวงวิจารณ์เนี่ยพี่นะครับพิมพ์ของหลวงวิจารณ์ ดูช่วงอกเห็นไหมดูช่วงอกเชิดดูการกดพิมพ์นะครับรักน้ำเกี้ยงบางๆนะครับไม่รู้รักน้ำเกี้ยงหรือลงน้ำหมากนะสมัยโบราณนะพี่ดูเนื้อดิ มันไม่ใช่ทั่วไปพี่นะครับนี่มาแบ่งปันให้นะครับพระได้ฟอร์มสวยมากนี่ดูเนื้อเนี่ย มันเป็นพระที่ใช้คำว่าสวยเลยพี่นะครับไม่ใช่พระธรรมดาพี่นะครับผมเอา400หมายเลข1นะ นะครับพี่จ๋าหมายเลข1นะเดี๋ยวผมขออนุญาตเขียน เอาก็ได้เอาออกมาเขียนเลยหมายเลข1เลยนี่หมายเลข1 400 บาทนะครับเดี๋ยวผมเขียนเป็นหมายเลขไว้ให้ นะครับผมเขียนเป็นหมายเลขไว้ให้พี่หมายเลข1 400 บาทนะครับใครไวใครได้นะ หมายเลขที่2ครับพี่นะครับองค์นี้ผมดูแล้วเป็นพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะ เนี่ย พี่ดูเนื้อดิดูเนื้อดูคราบการลงกูเดี๋ยว นะครับผมดูว่าเป็นพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะ เนี่ย พิมพ์ใหญ่ครับพี่นะครับพี่ดูคราบด้านหลังเนี่ยคราบการลงกูนะ ผมว่าเป็นพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมแน่นอนนะครับซึ่งพี่ๆท่านใดที่มองหาบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่อยู่นะครับผมว่าตอบโจทย์มากเลยองค์นี้นะครับเพราะว่าพระชัดเจนพระได้ฟอร์มสวยพี่เก็บเก่าเก็บเดิมอ่ะเนี่ย นะครับสวยมากนะครับองค์นี้หมายเลข2นะพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมครับพี่400 บาทนะครับพี่ๆจ๋าจำหมายเลขด้วยนะเดี๋ยวจัดให้ตามหมายเลขพี่นะครับองค์นี้หมายเลข2นะครับหมายเลข2ไป400 บาทนะครับบอกแล้วช่วงโปรโมชั่นช่วงเช้านะครับเป็นพระที่สวยนะครับเป็นพระที่สวยงามมากนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์ของหลวงวิจารณ์เหมือนเดิมเนี่ยนะคาบเดิมๆเหมือนกันนะครับคาบเดิมเหมือนกันครับพี่ดูเนื้อเดี๋ยวแม่ดูคราบแป้งดูคราบแป้งดูร่องรอยการกดพิมพ์ที่เป็นธรรมชาตินะครับด้านหลังครับพี่ด้านหลังมีรอยปูไต่รอยหนอนด้นครับพี่นะครับเนื้อที่แกร่ง นะครับเนื้อที่แกร่งเนื้อที่แห้งครับพี่นี่ดูดิ เห็นไหมนะครับร่องรอยตัวสับตัวรอยตรงรอยตัดนี่ชัดเจนมากนะครับพี่ๆชัดเจนมากหลวงวิจารณ์พิมพ์อกกระบอกนะครับดูช่วงอกไหมอกจะไม่ใช่อกวีเป็นอกกระบอก นะครับพระได้สวยได้เดิมเลยล่ะ เอา400 บาทหมายเลข3นะครับหมายเลข3นะพี่นะนะครับขอ400 บาทนะครับมานะครับใครไวใครได้ผมบอกแล้วนะครับนะช่วงโปรโมชั่นครับพี่ ใครไวใครได้นะครับองค์ต่อไปนะครับหมายเลข4นะครับหมายเลข4องค์นี้เขาลงรักอยู่แล้วพี่นะครับเนื้อจอแก่ปูนเปลือกหอยนะครับหลวงวิจารณ์เนี่ยพี่เนื้อออกแก่ปูนเปลือกหอย ชัดเจน นะครับชัดเจนนะดูดิด้านหลังเห็นไหมดูร่องรอยการลงรักนะครับเนี่ยรอยปูไต่รอยหนอนด้นนะครับรอยเศษไม้เศษก้านธูปนะครับเป็นร่องรอยที่ธรรมชาติอยู่แล้วเรื่องด้วยจากความเก่าเห็นไหมรอยปีรอยแยะเห็นไหมเนื่องด้วยจากความเก่าและรอยปีรอยแยะนะครับองค์นี้หลวงวิจารณ์เนี่ยพี่เกศทะลุซุ้มนะสวยมากนะครับองค์นี้ลงรักไว้นะครับเอา400 บาทนะครับหมายเลข4นะ นะครับหมายเลข4เดี๋ยวเขียนก่อนหมายเลข4 400 บาทครับมีประมาณ4องค์5องค์หรือมั้งเนี่ย หมายเลข4 400 บาทนะครับ หมายเลข5ครับพี่นะครับองค์นี้ก็ได้สวยอยู่เดิมเหมือนเดิมครับพี่นะครับองค์นี้ผมดูว่าเป็นฐานแซมนะครับฐานแซมบางขุนพรหมพี่ ฐานแซมบางขุนพรหมพี่ดูคาบแล้วกันนะครับคาบกรุคาบร่องรอยการลงกุเนี่ยฐานแซมบางขุนพรหมครับพี่ สวยกว่านี้ไม่มีแล้วนะครับพี่ดูคาบเดี๋ยวสวยกว่านี้ไม่มีแล้วนะพี่อยากลองดูคาบดิ นะครับสิ่งนี้มันไม่สามารถคัดค้านสายตากันได้หรอกพี่นะครับสวยเดิมธรรมชาติแบบนี้พี่ฐานแซม เห็นไหมฐานแซมเอา400 บาทหมายเลข5นะครับผมบอกแล้วผมจัดให้นะผมบอกแล้วผมจัดให้ครับพี่นะครับหมายเลข5นะครับหมายเลข5 400 บาทนะครับ หมายเลข6นะครับนะหมายเลข6ครับพี่นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานครับพี่นะเป็นพิมพ์ที่มีหูมีชฎานะ ไม่ได้เจอทั่วไปนะ เห็นไหมดูดิมีเป็นพิมพ์มีหูมีชฎาดิด้านบนนะ พระฟอร์มสวยมาก นะครับนะพระมีความเป็นธรรมชาติใช่พี่นะมีความเป็นเอกลักษณ์ นะครับนะดูคาบด้านหลังคาบตังอิ้วดิพี่นะครับคาบตังอิ้วเป็นตัวประสานนะครับโอ้โหความเก่าความแห้งบอกคำเดียวเลยว่าองค์นี้โดดเด่นและเป็นธรรมชาติมากนะครับในราคาที่400 บาทพี่ๆจ๋าหาไม่ได้แน่นอนหูประบานะครับทรงชฎาแบบนี้นะครับเส้นซุ้มใหญ่อาจจะเป็นของหลวงสิทธิการโยธารักษ์นะครับสวยมากครับพี่หมายเลข6 400 บาทใครไวใครได้ครับพี่ราคาเดียวโดดๆกันไปเลยนะครับสมเด็จ6องค์ของเราที่เก็บไว้นะครับหมายเลข6 400 บาทนะครับเช้านี้ก็มีประมาณนี้นะครับพี่ๆได้สนใจรายการไหนนะครับสายด่วนสายตรงก็มาหาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ